สวัสดีครับ ผมนาย Kanapol หมื่นไก่ทอง รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ครับ
ครับวันนี้เอ่อก็ต่อไปจะทำแกนเบาะนั่งนะครับ ไปที่ new part โอเคนะครับ นั้นไปที่ top plane นะครับ sketch นะครับ สร้างวงกลมนะครับ diameter ยี่สิบนะครับ โอเคติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ extrude นะครับ ระยะสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ เป็น thin feature นะครับ ที่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ โอเค ติ๊กถูกครับ ดังนั้นมันไปที่ reference geometry เลือก plane นะครับ reference นี้เราเลือกเป็น top plane นะครับ โดยที่มีระยะสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ โอเค ติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นมาเลือกที่มาดูที่ plane หนึ่งนะครับ อ่า ที่ plane แรกมาสเก็ตนะครับ วาดวงกลมนะครับ ติ๊กถูกครับ วาดวงกลม diameter เอ่อสิบหกนะครับ ติ๊กถูกนะติ๊กถูกนะครับ เราไปที่ feature นะครับ extrude ต่อนะครับ เป็น extrude เอ่อ extrude ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เป็น thin feature นะครับหนึ่งครับ ติ๊กถูกครับ โอเค เราได้อย่างนี้นะฮะ ต่อจากนั้นเราไปที่คำสั่ง loft นะครับ ไปที่คำสั่ง loft นะครับ ก็โปรไฟล์แรกก็ เอช หนึ่งนะครับ นี่ก็ H เอช สองนะครับ โอเค ติ๊กถูกครับ โดยนั้นมันจะข้างในจะตันนะครับ เพราะว่าไปที่คำสั่ง shell นะครับ ตรงนี้นะครับ face หนึ่งนะครับ แล้วก็ face สองนะครับ ติ๊กถูกครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทะลุ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ